การเข้าถึงสวรรค์ในภพปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายเป็นลาภของเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเป็นการได้ที่ดีของเธอทั้งหลายแล้ว ภิกขุทั้งหลายขณะสำหรับการประพฤติพรหมจรรย์พวกเธอก็ได้โดยเฉพาะแล้ว ภิกขุทั้งหลายสวรรค์ชื่อผัสสายตนิกะ6ชั้นเราได้เห็นแล้ว ในบรรดาสวรรค์เหล่านั้นบุคคลเห็นรูปใดๆด้วยตาย่อมเห็นแต่รูปที่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาเลย เห็นแต่รูปที่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่เห็นรูปที่ไม่น่ารักใคร่เลย เห็นแต่รูปที่น่าพอใจเท่านั้นไม่เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจเลย ในบรรดาสวรรค์เหล่านั้นบุคคลฟังเสียงใดๆด้วยหู ย่อมได้ยินแต่เสียงที่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ได้ยินเสียงที่ไม่น่าปรารถนาเลย ได้ยินแต่เสียงที่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ได้ยินเสียงที่ไม่น่ารักใคร่เลย ได้ยินแต่เสียงที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจเลย ในบรรดาสวรรค์เหล่านั้นบุคคลดมกลิ่นใดๆด้วยจมูก ย่อมได้แต่กลิ่นที่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ได้กลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาเลย ได้แต่กลิ่นที่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ได้กลิ่นที่ไม่น่ารักใคร่เลย ได้แต่กลิ่นที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ได้กลิ่นที่ไม่น่าพอใจเลย ในบรรดาสวรรค์เหล่านั้นบุคคลลิ้มรสใดๆด้วยลิ้น ย่อมลิ้มแต่รสที่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ลิ้มรสที่ไม่น่าปรารถนาเลย ลิ้มแต่รสที่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ลิ้มรสที่ไม่น่ารักใคร่เลย ลิ้มแต่รสที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ลิ้มรสที่ไม่น่าพอใจเลย ในบรรดาสวรรค์เหล่านั้นบุคคลถูกต้องโผฏฐัพพะใดๆด้วยผิวกาย ย่อมถูกต้องแต่โผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่ถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่าปรารถนาเลย ถูกต้องโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่ถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่ารักใคร่เลย ถูกต้องแต่โผฏฐัพพะที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่าพอใจเลย ในบรรดาสวรรค์เหล่านั้นบุคคลรู้แจ้งธรรมารมณ์ใดๆด้วยใจ ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเลย รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่ารักใคร่เลย รู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเลย ภิกขุทั้งหลายเป็นลาภของเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเป็นการได้ที่ดีของเธอทั้งหลายแล้ว ภิกขุทั้งหลายขณะสำหรับการประพฤติพรหมจรรย์พวกเธอก็ได้โดยเฉพาะแล้วดังนี้แล